สวัสดีงามๆจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อกินข้าวกินข้าวกินข้าวก่อนไปทำงานคุยไปจักหน่อยวันนี้ ผัดผัดหมูใส่กะหล่ำปีจ้ะมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันกินง่ายอยู่ง่าย แจ่วพริกดิบใส่กระปุกไว้จ้ะ แจ่วกะปิแจ่วพริกดิบ ใส่กระปุกไว้กิน แจ่วไว้หลายๆไว้กินแซ่บชอบกินจ้ะ เด้อพี่น้องเด้อกินแล้วก็ไปทำงานปุ่นผักข่อย กระถินอ่อน กระถินแก่ มีบุญเด้อข่อยมาอยู่ฝรั่งเศสก็ได้กินผักกระถิน <laughs> เริ่มเด้อ แซ่บๆด้วยกันกินไปคุยไป อืม พวกชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายผู้ใดบ่เฮ็ดช่องก็บ่เป็นหยังมาเบิ่งก็ขอบคุณนะคะเด้อ ใครทำช่องก็ขอให้ปังๆ ก็ให้ปังๆกัน ทางนี้ข่อยก็เฮ็ดไปตามสไตล์ข่อยนั่นแหละ ข้าเฮ็ดงานบ่มีเวลาไป เยี่ยมเพื่อนดอก มันมีเวลานิดหน่อยก็เลื่อนเบิ่งเจอผู้ใดก็คอมเมนต์ให้กดไลค์ให้เท่านั้นละ <laughs> แม่นบ่งานงานหลักเราก็มีอืม อืม แบบ ข่อยเป็นคนมักกินผักกระถินพี่น้อง บักแตงบักแครอทกับซื้อไม้เดียว เอามีเวลาต่ำ กินเอาละ แจ่วพริกดิบละ อันนี้ก็เผ็ด ใช้พริกแห้งไรเผ็ด อืม อืม ถึงแก่ คือส่วนข่อยหลายหลายพี่น้อง เอาถึงแก่ มันขึ้น ขึ้นหลาย เพราะเฒ่าข่อยได้ตัดถิ่มน้ำกับนี้หลายโพด ส่วนข่อยบืด ต่อไปทางที่สาย เยอะแยะมากมาย เดือนธันวาคมเจอกันด้วยพี่น้องเลย กลับแท้แน่นอน รอเท่านั้น จบอันใช้ช่วงให้เขากัน แล้วก็ รอเคลียร์ อพาร์ตเมนต์หลังนี้ จะคืนให้หลวง เพราะว่าเป็นบ้านหลวงจ้ะ โทรไปถามเขาแล้ว เขาบอกว่าแจ้งหนึ่งเดือนออกได้ จดหมายส่งไปเขาประทับตานี่โน่นนั่น หนึ่งเดือนออกได้วะท่าน ต้องเคลียร์ก่อน แม่ขายของมือสอง ผู้ใดอยากได้หยังก็เอา ของหลายพี่น้อง คนมาอยู่ตั้งสิบปีกว่าเนาะ มีครบทุกอย่าง คอยทยอยออก เดือนพฤศจิกา ค่อยที่เริ่มเริ่ม เคลียร์ออกพี่น้อง ต้นเดือนพฤศจิกาเริ่มเคลียร์ออก อันไหนไม่จำเป็น อันใดไหนพอออกได้ก่อนก็ออกก่อน อืม ยายศิริพรที่ ของหัวหน้าได้แหละ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกา จะหยุดก่อนอาทิตย์หนึ่งเพื่อเคลียร์เคลียร์อพาร์ตเมนต์พี่น้อง แล้วก็ตามที่เป้าไว้นะ ต้นเดือน ก็ไม่รู้หรอกว่าวันที่เท่าไหร่ สิได้กลับเมืองไทยก็คือเดือนธันวาแหละ คาดไว้ว่างั้น อืม เพราะว่าเอกสารทุกอย่างต้องคืนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จะคืนเน็ตบ้านพร้อม คันเน็ตบ้านคืนน่ะสิมีอันเน็ตให้เล่น เฟซบุ๊ก บ่บุ อืม ถ้าเน็ตไม่มี เพราะว่า อยู่นี่เน็ตบ่แฮง ถ้ารอก็ ใช้เน็ตมือถือบ่แฮงพี่น้อง ต้องใช้อันติด Wi-Fi บ้าน ใช้เน็ตบ้านก็แฮง คันซั่น เน็ตบ่โอ แค่แต่มือถือเน็ตเน็ตไม่โอเคเลย อือ เผ็ด ผัดไอ้นี่ทำผัดกะเพราดิ เผ็ด ยายศิริพรชอบกินรสเผ็ดจ้ะ อืม ชอบ อืม หวานเจ๊อืม อืม อืม เอาละพี่น้องจ๋าไม่เป็นไร ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยพี่น้องจ๋าเด้อ ขอให้ปังๆกันทุกคนไปแล้วบ๊ายบายค่ะจับๆวันหน้าสิบอกสู่ฟังใหม่ว่าสิเป็นแบบไหนต่อไปวันนี้ก็ บอกเรื่องเหตุงานสิคืนบ้านคืนนั่นเนาะโอเคค่ะบายค่ะ